ครับผมต่อไปนะครับเราก็จะมาสาธิตการเล่นเกมนะครับ หรือกิจกรรมการเคลื่อนไหวนะครับ เป็นการสไลด์นะครับที่กลุ่มเราได้นะครับ อย่างแรกนะครับเราจะใช้กรวยนะครับเป็นลูกศรนะครับ ก็คือเราใช้ปลายกรวยนะครับก็จะวางไว้นะครับ แล้วก็ให้เด็กนะครับ เกิดการสไลด์ซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าใครตรงกับลูกศรนะครับ หรือถ้าใครอยู่ระหว่างลูกศรนะครับ เราจะให้เป่ายิงฉุบกันนะครับ แล้วก็ให้เด็กคนที่แพ้นะครับ ก็ออกมายืนข้างนอกนะครับ เราจะทำอย่างนี้จนกว่าเราจะเหลือผู้ชนะนะครับ แล้วก็เราก็จะให้รางวัลในผู้เป็นของผู้ชนะนะครับผม อุปกรณ์ของเราก็จะมีลำโพงโทรศัพท์มือถือนกหวีดนะครับ แล้วก็กรวยนะครับ เรามาดูนะครับการสาธิตการเล่นเกม Basic Movement ก็คือการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะครับผมของการสไลด์ได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราก็ได้ทักษะการเคลื่อนไหวนะครับ คือ Basic Movement นะครับสำหรับ นักเรียนนะครับผมซึ่งกลุ่มเราได้ก็เป็นทักษะการสไลด์นะครับ แล้วก็เรามาดูกันเลยครับว่าสื่อการสอนที่เราจะนำมาประยุกต์ในการเล่นเกมนะครับ หรือกิจกรรมที่เราจะนำมาพัฒนาเด็กนะครับ เรื่องของอการสไลด์มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกครับผม ก็ได้แก่กรวยนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือนกหวีดนะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือ iPad นะครับ หรือโทรศัพท์มือถือนะครับ เพื่อใช้ในการเปิดเพลงนะครับผม สุดท้ายนะครับก็คือลำโพงนะครับลำโพงก็คือใช้ในการเปิดเพลงนะครับ เพื่อให้เด็กนะครับ เกิดการเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเด็กของเรานะครับก็ได้รับเกียรตินะครับ จากนักกีฬาวอลเลย์บอลโรงเรียนเพชรวิทยาคารนะครับ มานำเสนอเกมหรือมาสาธิตการเล่นเกมนะครับผม